สวัสดีครับเหล่าคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่าน ตอนนี้ Forsaken มีปล่อยตัวอย่างใหม่นะครับ คนดูเป็นเพลงของ Noli Milestone สี่ อย่างนั้นเหรอโอ้โหเอาจริงๆนะเพลงปกติของ Noli ยังไม่ออกมาให้ฟังเลยอะมี Milestone สี่ ให้ฟังเล่นแล้วเหรอ ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะสำหรับผมอะอยากฟังแล้วว่าแต่ก่อนที่เราจะไปฟังของเพลงของ Noli Milestone สี่ นั้นเดี๋ยวเรามาดูอ่า intro ของเจ้าตัว Noli ก่อนดีกว่า อันนี้ก็จะเป็น leak ตัวอย่างนะครับผมจะเป็น leak ตอน intro ของตัวละคร Noli นะครับผมผมเห็นแวบๆมาแล้วโอ้โหบอกเลยว่าน่าสนใจมากเดี๋ยวผมให้ดูแบบเต็มจอแล้วกัน นี่อันนี้คือ intro ของ Noli นี่เปิดมาอย่างเท่อะเปิดมาแล้วเตะแล้วก็นี่ระเบิดโชว์โอ้โห intro เปิดอย่างเท่ ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็น intro เปิดหรือว่าปิดนะนะ แล้วก็จะมีอีก leak หนึ่งนั่นก็คือ skill ตัวอย่างของตัว Noli นะครับผมจะมี skill หนึ่งที่อ่าหลุดออกมาแล้ว ก็คือ skill นี้นะครับผมจะเป็น skill Q ของตัวละคร Noli นะครับผม เท่าที่ผมดูนะเหมือนจะเป็นการวางกับดักนะครับผมแล้วก็อ่าตัวละครถ้า survivor เดินเข้ามาปุ๊บก็จะโดนระเบิด ซึ่งระเบิดทำ damage อยู่ที่ ยี่สิบเก้า damage เหรอถือว่าแรงนะ วงกว้างด้วย ถ้าเราเซตกับดักไว้ตามขอบขอบแบบผมมองว่ามันเป็นอะไรที่โกงมากเลยนะ แบบเซตไว้ขอบขอบกำแพงอะไรพวกเนี้ยหรือว่าที่แคบๆอ่ะ ใครเดินผ่านเหยียบที damage สามสิบแรงมาก โคตรแรงอ่ะ ผมว่ามันแรงมากเลยนะ แถมวงกว้างด้วยอ่ะ แต่พออยู่ในเกมจริงเราค่อยว่ากันละกันเนาะว่ามันเก่งแค่ไหนอ่ะ เพราะผมก็ไม่ชัวร์สักเท่าไหร่ เพราะตอนนี้ skill มันมีแค่นี้อ่ะเนาะอ๋อและ skill ที่ผมบอกก็คือ skill E นะครับ คนดูเมื่อกี้พูดผิดขออภัยนะครับผม อันนี้จะเป็น skill E ของตัว Noli นะ ส่วน skill อื่นเหมือนยังไม่มีข่าวหลุดออกมานะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูอัปเดตหน้าละกัน ไม่ก็รอดู leak หน้าว่าจะมีให้ดูหรือเปล่า แล้วก็มีคลิปหนึ่งนะครับผมที่ทาง dev เขาได้ปล่อยออกมาเป็นคลิป leak อีกคลิปหนึ่งซึ่งคลิปนี้มีความยาวเพียงแค่สามวินาทีนะครับผมแต่บอกเลยว่าคลิปนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก ลองไปดูกันดีกว่าครับคุณผู้ชม อ่านี่จะเป็น map ใหม่นะครับผมในอนาคตแล้วก็นู่นู่ดูโอ้ skill ของ skill ไหนของ Noli ไม่รู้แต่เร็วมาก ดูดิคุณคุณผู้ชมทางบ้านเห็นไหมเนี่ยอันนี้คือตัวละคร Noli ครับผมแล้วเหมือน skill ของเขาจะเป็น skill เป็นการพุ่งไปด้านหน้า แต่เหมือนจะเป็นการพุ่งด้วยความเร็วเหนือแสง แล้วก็สามารถพุ่งและเลี้ยวได้ แต่ผมเดาว่าน่าจะควบคุมยากมากๆเลยดูจากการ control ของตัวละครผู้เล่นแล้ว แล้วก็ map นี้เหมือนจะเป็น map ใหม่นะครับผมที่จะมาในอนาคตเท่าที่ดูเหมือนจะเป็น map ของ Work at Pizza นะครับผมหรือว่าเป็น map ที่เอเลียสอยู่นั่นเอง ดูแล้วโอ้โหอัปเดตหน้าน่าจะมี map ใหม่ให้เราดันได้เล่นกัน และก็ skill ของ Noli ดูแล้วน่าจะโกงใช้ได้เลยนะครับเนี่ยคุณผู้ชมทางบ้าน ดูดิคนดูโคตรเร็วอะเร็วมาก มองกี่ทีก็เร็ว มันไวเกิน ถ้า skill มันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบง่ายๆนะบอกเลยว่า โอ้โห จบกันเกมนี้เกมพังแน่ ส่วนอันนี้จะเป็นแอนิเมชันในการเดินของตัวละคร Noli นะครับผมที่มี leak หลุดออกมาจากใน Discord Server นะครับผมนะคาดการณ์ว่าตัวละครน่าจะหน้าตาเป็นประมาณนี้เลยครับคนดูแล้วก็การเดินของเขาก็จะเดินประมาณนี้นะ สำหรับผมถือว่าท่าเดินนี่โอเคนะใช้ได้เลยอ่ะแล้วผมชอบการดีไซน์ตัวละคร Noli มากอ่ะที่แบบตัวละครมันดูผสมประสานกันมางั้นน่าจะได้เวลาแล้วคนดูเราไปฟังเพลงของตัวละคร Noli Milestone สี่กันดีกว่ามางั้นเราฟังเพลงกันเลยดีกว่าเป็น skin Milestone สี่ของ Noli Chase Theme นะครับผมคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นของ Official นะครับผมเพราะว่าเขาเขียนไว้เลยว่าเป็น Forsaken โอ เอส ที นะครับผมแล้วก็ผ่านมาจาก leak Discord Official ด้วยเพราะฉะนั้นน่าจะการันตีได้เลยว่าอันนี้คือเพลง original ของ Milestone สี่ Noli แน่นอนอ่ะอุ้ยตื่นเต้นอ่ะคือยังไม่เคยฟังเพลง Noli ปกติเลยอ่ะได้ฟังเพลงเวอร์ชัน Milestone สี่เลยเหรอแสดงว่ามันต้องดุดันไม่เกรงใจใครมากๆแน่เลยอ่ะงั้นเราไปฟังเลยดีกว่าคนดูปะ Let's go ไหนดูหน่อยเฮ้ย เฮ้ยเปิดมาก็เอาเรื่องอยู่นะ เสียงมันจะมีแบบกิดๆอะไรนิดนึง เฮ้ยถือว่าถือว่า layer หนึ่งก็ถือว่าเปิดมาน่าสนใจเลยว่ามีมีแบบดนตรีกิดๆตามสไตล์ของตัวละคร Noli ด้วย อ่าฮะอุ้ยโว้ โว้ขึ้น layer สองเท่านั้นแหละล็อกเลยจากตอนแรกมาแบบ soft ๆแบบกิดๆ layer สองปุ๊บเอาเรื่องเลย เริ่มละเริ่มแล้วดนตรีเริ่มหนักแน่น โหเบสเบสดีมากทั้งเสียงจังหวะ โอ้ยและเขายังอิงความกิดๆของเขาด้วย มา layer สาม layer สามเพิ่มเสียงจังหวะกลองแล้วก็มีเสียงตีไวขึ้นโอ้ อุ้ยดีอ่ะดีอันนี้ Milestone ใช่ไหมเท่าที่ผมดูก็คือ Milestone นะ Milestone สี่ อุ้ยเพลงเพลงเอาเรื่องอยู่แถมแบบออกไปทางกิดๆด้วย อ่า ไหนเราฟังเพลง layer สุดท้ายสิเป็น Chase Theme ว้าว โห เฮ้ยได้อยู่นะ Chase Theme ไม่ธรรมดาดนตรีดีมากดนตรีดีมาก โห จังหวะอย่างได้ โห เฮ้ย ได้ยินเสียงเพลงแล้วอยากเล่นแล้วว่าอยากเล่นเพลง Noli แล้วอยากเล่นตัว Noli แล้วว่าหูเสียง อิงจากตามเป็นตัวละครของตัวตัว Noli มากคือมีความเป็นจิตจิตมากเลยจังหวะดนตรีจิตไม่พอแถมจังหวะล็อกมันด้วยเอ้ยเพลงดีเพลงดีสมแล้วที่เป็น Forsaken ทำมาไม่ผิดหวังเลยฮะโอ้โห นะฟังต่อ จะมีท่อนฮุกเป็นพิเศษไหมอ่ะอ่าตอนนี้เหมือนจะ soft ละ soft ลง อ่าฮะ เราฟังเป็นช่วงๆ เฮ้ยแต่สำหรับผมผมมองว่าเพลงเพลง Chase Noli นี่ใช้ได้อยู่นะ เพลงเพลง Milestone เขาถือว่าน่าสนใจอยู่นะผมว่าถ้าอยู่ในเกมน่าจะติดหูอยู่อ่ะ อันนี้เราแค่มาฟังไง เฮ้ยท่อนนี้ก็ดีท่อนนี้ก็ดี อ้าว อันนี้เหมือนจะเพลงจะออกไปเดิมๆแล้วรอดูสถานการณ์
This is your brain when you're struggling to focus.
อ้าวจบ แล้วเหรอ จบแล้วเหรอ
And this is your brain.
โอเคครับคุณผู้ชมเท่าที่ผมฟังเมื่อกี้นะรู้สึกว่าเหมือนเพลง Change Dream ตัวนี้เขาจะปล่อยมาให้ฟังอยู่สองนาทีสิบสี่วินะครับผมแต่เท่าที่ผมฟังจากจังหวะเมื่อกี้แล้วคิดว่ามันน่าจะมีต่ออีกนะแค่เหมือนเขาจะปล่อยมาไม่สุดหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ถ้าลง YouTube แบบนี้แล้วก็ก็น่าจะมีแค่นี้หรือเปล่าก็ก็อันนี้ก็ไม่ค่อยชัวร์สักเท่าไหร่เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ก่อนละกันนะครับคุณผู้ชมทางบ้านเพราะว่า leak ของตัวละคร Noli ปล่อยมาแค่นี้อ่ะเนาะอย่างนั้นก็ขอบคุณที่รับชมครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ